แร่ธาตุมีบทบาทในกระบวนการควบคุมกลไกหรือปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย เช่น ช่วยในการดูดซึมวิตามิน ช่วยให้การทำงานของวิตามิน ฮอร์โมน หรือเอนไซม์มีประสิทธิภาพ ช่วยทำให้เซลล์แข็งแรง ช่วยควบคุมการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อให้เป็นปกติ ช่วยรักษาสมดุลของเหลวภายในร่างกาย เป็นส่วนประกอบโครงสร้างร่างกาย เนื้อเยื่อ เซลล์ เส้นประสาท ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เป็นต้น ทั้งนี้แร่ธาตุมีหน้าที่เพื่อเสริมสร้างให้มีสุขภาพดี แข็งแรง สมบูรณ์ และป้องกันการเกิดโรค ซึ่งปริมาณความต้องการแร่ธาตุนั้นไม่มากนัก แต่ต้องได้รับอย่างเพียงพอ สำหรับหน้าที่ของแร่ธาตุแต่ละตัว เช่น แคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูก เหล็กช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง หรือคลอไรด์ช่วยรักษาสมดุลของเหลวภายในร่างกาย เป็นต้น แร่ธาตุเกิดมาพร้อมกับโลก มีอยู่ทั่วไปทั้งในดิน น้ำใต้ดิน หรือทะเล ซึ่งจะมีความแตกต่างกันบ้างตามลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ วิธีการเพาะปลูก แล้วแร่ธาตุจะถูกดูดซึมด้วยผักผลไม้ และถูกกินด้วยสัตว์ สำหรับกระบวนการแปรรูปอาหารอาจทำให้สูญเสียหรือเพิ่มแร่ธาตุได้ แร่ธาตุพบในทุกส่วนของร่างกาย ทั้งในกระดูก เลือด หรือแม้แต่ในสมอง ซึ่งในร่างกายมีแร่ธาตุมากกว่า ห้าสิบ ชนิด แต่เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายประมาณ ยี่สิบสอง ชนิด แบ่งเป็นแร่ธาตุหลักที่ร่างกายควรได้รับทุกวันอย่างเพียงพอ มี เจ็ด ชนิด ได้แก่ แคลเซียม ฟอสฟอรัส โปแตสเซียม แมกนีเซียม โซเดียม คลอไรด์ และซัลเฟอร์ ซึ่งมีอยู่ทั้งในพืชและสัตว์ สำหรับแร่ธาตุรองจะมีอีก สิบห้า ชนิด ร่างกายต้องการเพียงเล็กน้อย แต่ต้องได้รับเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการทานอาหารให้หลากหลาย จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ร่างกายได้รับแร่ธาตุมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ประเภทของแร่ธาตุ เช่น แร่ธาตุเหล็กสามารถดูดซึมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมสามารถดูดซึมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโซเดียมสามารถดูดซึมได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง แหล่งแร่ธาตุ ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมแร่ธาตุจากสัตว์ได้ดีกว่าพืช สาม ปริมาณแร่ธาตุที่สะสมไว้ในร่างกาย ความสามารถในการดูดซึมจะลดน้อยลงเมื่อร่างกายได้รับในปริมาณที่เพียงพอแล้ว โดยส่วนที่เกินจะถูกขับออกจากร่างกายทางการขับถ่ายหรือผิวหนัง สี่ วัย หรือเงื่อนไขความต้องการของร่างกาย เช่น หญิงตั้งครรภ์สามารถดูดซึมแคลเซียมได้มากกว่าคนทั่วไป ห้า ประเภทผักผลไม้ เพราะผักผลไม้บางชนิดจะเก็บแร่ธาตุไว้ที่เปลือก หากกระบวนการทำอาหารหรือการบริโภคที่ต้องปอกเปลือกจะทำให้คุณค่าอาหารลดน้อยหายไป Health good feel good.